คลิปนี้มีการพูดถึงเนื้อหาที่เกิดขึ้นภายใน Thunderbolt เหมาะสำหรับผู้ที่รับชมภาพยนตร์มาแล้วเท่านั้นนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะจัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากทาง Marvel เป็นยังไงกันบ้างครับ คิดว่าคราวนี้เนี่ยเราน่าจะคิดเห็นตรงกันนะครับว่า Thunderbolt คือกลิ่นอายที่หายไปนานจริงๆในจักรวาลนี้ ดีใจมากที่ได้ดูได้เห็นมันอีกครั้งครับ และหลังจากที่ได้รับชมการผจญภัยของแก๊ง Thunderbolt มันก็ทำให้พวกเราเนี่ยยิ่งอยากติดตาม Marvel มากขึ้นไปอีก ไม่ใช่ติดตามแบบจักรวาลอย่างที่เป็นในช่วงหลังๆนะครับ แต่อยากติดตามแก๊งนี้ว่าจะลงเอยยังไง หรือจะไปต่อยังไงกันแน่ ผมเนี่ยรัก Thunderbolt ขนาดนั้นเลยแหละ มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปคลิปนี้ครับ ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวในเรื่องอีกครั้งครับ อะไรที่พูดในรีวิวไม่ได้ก็จะมาพูดคลิปนี้นี่แหละ รวมไปถึงตัว end credit ทั้งสองตัว แล้วก็การคาดเดาเส้นทางต่อไปของจักรวาลหลังจากหนังเรื่องนี้ด้วย จะเป็นยังไงบ้างลองมารับฟังกันครับ แต่ก่อนอื่นเลย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใหม่ของเราจะเป็นอะไรไปดูกันครับ ในที่สุดก็มีวันนี้สักทีครับ ได้จับไข่ grooming แล้วครับ เครื่องเล็มขนที่น่าจะฮอตฮิตที่สุดแล้วในตอนนี้อยากได้มานานแล้วแหละครับทำไมอยากได้เครื่องเล็มขน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ คือก่อนจะรู้จักไข่ grooming เนี่ยก็ไม่เคยคิดหรอก แต่พอได้รู้จักแล้วเนี่ยก็ลองสำรวจตัวเองดูครับว่าเออขนเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกลำบากใจแล้วก็ มีความอึดอัดในบางเรื่องเหมือนกัน บางครั้งออกไปข้างนอกนานๆ มันเกิดความอับชื้น ก็ไม่มั่นใจเสียความมั่นใจเหมือนกันนะครับ ผู้ชายทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นแน่นอน อันนี้เนี่ยแบบไม่ทะลึ่งเลยนะครับ ถ้าเราเล็มขนส่วนนั้นออกเนี่ยมันจะทำให้เราสบายขึ้นไหม แต่ก็ไม่กล้าทำนะครับ กลัวว่ามันจะบาด กลัวทำผิดบ้าง หรือเป็นขนคุดหรืออะไรก็ตามนะครับ จนกระทั่งมีไข่ grooming ออกมานี่แหละครับ มันดูสะดวกปลอดภัยได้ผลจริง แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเขาทำให้เรากล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆด้วย ก็เลยอยากจะลองดูยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังใช้แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาบอกรีวิวกันครับ และนี่ก็คือผมหลังจากใช้ไข่ grooming เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อาจจะดูไม่แตกต่าง เพราะว่าเราใช้มันในส่วนที่คุณมองไม่เห็นนั่นเอง จะให้มี footage เนี่ยอาจจะเกินไปนิดนึง <laughs> แต่ขอพูดความรู้สึกหลังได้ใช้จริงเลยนะครับ มันดีเหมือนที่คิดไว้นั่นแหละ ง่ายกว่าที่คิดด้วย แล้วก็ปลอดภัยกว่าที่คิดครับ ด้วยนวัตกรรม SafeTech ที่ไข่ grooming เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเพื่อจุดซ่อนเร้นจุดบอบบางโดยเฉพาะครับ ตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันว่ามันจะบาดนะครับ แต่ว่าไถยังไงก็ไม่บาดครับ แค่นี้เนี่ยก็ได้ใจเราไปละ มันทำให้เรากล้าที่จะเล็มให้สะอาดครับ ที่สำคัญเลยคือมันกันน้ำด้วย พอมันกันน้ำแล้วเนี่ยเราก็ล้างมันได้แบบสบายใจ เอาไปล้างทำความสะอาดเพื่อใช้กับส่วนอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ เท่าที่ลองใช้มาเนี่ยผมว่าผมพอใจกับไข่ grooming สุดๆครับ มันทั้งเปิดโลกแล้วก็เปิดโล่งครับ เวลาที่ต้องไปเจอกับวันร้อนๆออกกำลังกายมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันช่วยให้เรารู้สึกสบายขึ้นได้เยอะจริงๆครับ ใช้จริงเชียร์จริงครับ ไอเทมที่ผู้ชายทุกคนควรมี แต่ผู้หญิงก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าออกแบบมาสำหรับจุดบอบบางโดยเฉพาะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังลังเลอยู่ ไม่ต้องกังวลครับ ช่วงนี้เนี่ยเขามีโปรเด็ดด้วยนะครับ แพ็กเกจใหม่มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดโหดครับ ไข่ ห้า เดือน ห้า ลดสูงสุด หนึ่ง พันสี่ร้อย บาทครับวันที่ ห้า ถึง หก พฤษภาคมนี้ไหนๆจะซื้อแล้วก็ต้องเอาให้คุ้มนะครับยังไงก็ต้องรีบๆซื้อด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคูปองจะหมดซะก่อนและที่พิเศษกว่านั้นครับเที่ยงคืนเที่ยงวันสามทุ่มของวันที่ห้าจะได้โปรโมชั่น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาทแถมใบมีดมูลค่าหกร้อยห้าสิบเก้า บาทครับทางไข่กรูมมิ่งเนี่ยย้ำมาเลยนะครับว่าไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนอีกเรื่องที่ต้องระวังก็คือของปลอมครับช่วงนี้ของปลอมระบาดยังไงก็ต้องซื้อกล่องที่เป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับของแท้คุณภาพดีกว่าเยอะครับที่สำคัญรับประกันหนึ่งปีเต็มด้วยของแบบนี้ต้องลองด้วยตัวเองครับสิบปากว่าหรือจะเท่าผิวคุณได้สัมผัสมันด้วยตัวเองกับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งจำหน่ายแล้วทุกช่องทางครับเดี๋ยวพวกเราจะมีลิงก์แปะไว้ด้านล่างด้วยไปดูที่นั่นได้เลยนะครับ สรุปเรื่องราวข้อสงสัยใน Thunderbolt ครับเราจะขอ wrap up กันแบบเร็วๆเลยดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างใน Thunderbolt เริ่มจากตัวของวาเลนติน่าผอ ซี ไอ เอ ที่กำลังโดนตรวจสอบย้อนหลังครับเลยต้องไล่กำจัดหลักฐานที่จะเชื่อมโยงมาถึงตัวเองรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เคยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้อย่างเยเลนา ยู เอส Agent Ghost Taskmaster พวกเขาเนี่ยถูกล่อให้ต้องมาห้ำหั่นกันเองมีคนหัวเป็นรูไปแล้วกว่าบ๊อบชายปริศนาท่าทางซื่อๆจะเข้ามาขัดจังหวะพอมีเวลาได้คิดเยเลนาก็ได้ทบทวนว่ามันคือกับดักพวกเขานั้นถูกวาเลนติน่าจัดฉากทั้งสี่ร่วมมือกันหนีออกมาจากกับดักได้แต่ก็ถูกล้อมเอาไว้ด้วยกองทหารของวาเลนติน่า บ๊อบได้ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อความสนใจ ซึ่งก็ได้ผลเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นสิ่งที่วาเลนติน่าต้องการมากที่สุดทว่าหลังจากที่ถูกกระหน่ำยิงบ๊อบกลับไม่เป็นอะไรเลยและเริ่มเปิดเผยพลังออกมานี่คือผลพวงจากการทดลองลับภายใต้ออกซ์บริษัทในการควบคุมของวาเลนติน่าบ๊อบนั้นหมดสติลงและอยู่ภายใต้การควบคุมตัวฝั่งเยเลน่ารู้ว่าชายหนุ่มคนนี้กำลังจะกลายเป็นเครื่องมือสุดทรงพลังมากกว่าฮีโร่คนไหนที่เคยมีมาถ้าสำเร็จวาเลนติน่าจะไม่มีใครต่อต้านได้อีกต่อไปเยเลน่าและคนอื่นๆจึงต้องร่วมมือกันต่อไปชั่วคราวเพื่อหวังจะขัดขวางผู้อำนวยการหญิงให้ได้คราวนี้มีเรดการ์เดียนและวินเทอร์โซเจอร์เข้ามาร่วมด้วยภายใต้ชื่อทีมอย่างไม่เป็นทางการว่า Thunderbolt เหตุการณ์ดำเนินไปจนกระทั่งพวกเขานั้นมาถึงตึกเก่าของ Avenger ที่ตอนนี้วาเลนติน่ายึดครองอยู่พวกตัวแสบหวังปิดบัญชีอดีตเจ้านายแต่กลับถูกขัดขวางโดยบ๊อบที่ตอนนี้เขาอยู่ในชุดสีทองพร้อมกับฉายาใหม่ว่าเซนทรีแม้พวก Thunderbolt จะมากฝีมือและประสบการณ์แต่กลับไม่ใช่คู่ต่อกรของหนุ่มหน้ามนคนหน้าซื่อเลยแม้แต่น้อยพลังแตกต่างกันเกินไปยังดีที่ดูเหมือนว่าบ๊อบจะรู้สึกถึงมิตรภาพอยู่บ้างโดยเฉพาะกับเยเลน่าก็เลยยั้งมือเอาไว้ Thunderbolt พ่ายแพ้แต่ก็รอดกลับมาได้แผนการของวาเลนติน่านั้นสมบูรณ์แต่ว่าบ๊อบกลับผยองเกินกว่าจะยอมอยู่ภายใต้การควบคุมผอ ซี ไอ เอ จึงตัดสินใจเปิดสวิตช์ลับใช้คำสั่งฆ่าเขาแต่ทว่าเซนทรีกลับไม่ตาย ลุกขึ้นมาใหม่ภายใต้ร่างสีดำสนิทพร้อมกับความสามารถในการทำให้ทุกคนนั้นหายวับไปกับตาเหลือไว้เพียงรอยสีดำเท่านั้น เงามืดเริ่มคลืบคลานทั่วนิวยอร์กพร้อมกับกลืนกินคนที่ผ่านไปด้วย อีกสักพักทั้งเมืองก็จะกลายเป็นเมืองร้าง เหล่า Thunderbolt ตัดสินใจหยุดเขาไว้ด้วยการเข้าไปในโลกจิตใจของบ๊อบ แม้เงาสีดำนั้นจะพยายามขวาง แต่ในที่สุดพวกเขาก็นำพาหนุ่มหน้ามนกลับมาได้สำเร็จ พร้อมกับผู้คนที่ถูกกลืนกิน คราวนี้ถึงคราวจัดการกับยายตัวร้ายวาเลนติน่าแล้ว แต่ทว่าเธอกลับล่อให้ทั้งห้าคนปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชน พร้อมกับประกาศให้ทั้งโลกรู้ว่านี่คือแก๊งรวมฮีโร่ผู้พิทักษ์คนใหม่ The New Avengers จริงๆแล้วเรื่องราวของหนังก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ แถมอาจจะง่ายกว่าหนังมาเวลทั่วๆไปด้วยซ้ำ แต่ยังมีจุดเล็กๆให้เราได้ตั้งคำถามอยู่ ข้อแรกก็คือผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าไอ้ร่างสีดำของบ๊อบที่เรียกกันว่าวอยเนี่ยมันคืออะไร มีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ ในเรื่องไม่ได้อธิบายเอาไว้ชัดเจน แค่เรียกว่าเป็นตัวฉันอีกคน แหม่เหมือนในยูกิโออะไรประมาณนั้นครับ เอาจริงๆหลังจากดูจบเรื่องนี้ผมก็ไป research ต่อพอสมควรเลย แต่ว่าหาไปเนี่ยก็ไม่ค่อยเจอครับ แต่ว่าที่แบบชัดเจนที่สุดก็คือที่มาของพลังเนี่ยมาจากบ๊อบหรือว่าโรเบิร์ตเรโนนั่นเอง ใน comic ที่มาของพลังของเซนทรีคือเซรุ่มที่คล้ายๆกับพวก super soldier แต่ในหนังนั้นมันเปลี่ยนเป็นการทดลองหลากหลายอย่างแทนครับ และวอยก็คือตัวตนที่มาพร้อมกับพลังนั่น ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะเป็นบุคลิกด้านมืดที่มีชีวิตอย่างแท้จริง เท่าที่มีข้อมูลในตอนนี้นะครับ เอาจริงๆแล้วผมคิดว่านี่อาจจะเป็นส่วนที่ผู้สร้างจงใจมีเอาไว้ให้เป็นตัว nerf ของเซนทรีครับ ลองนึกภาพว่าฮีโร่ตัวนี้ไม่มี limit สิครับ ทุกอย่างก็น่าจะจบลงอย่างง่ายดาย ไม่มีภัยร้ายอีกต่อไป ชายผู้ที่มีพลังเทียบเท่ากับดวงอาทิตย์หนึ่งล้านดวง แม้แต่แคโรลเดนเวอร์ก็คงจะไม่ไหวครับ เอาจริงผมชอบฉากที่เซนทรีกระทืบพวก Thunderbolt มากเลยนะ มันเป็นซีนที่คิดออกมาดีจริงๆครับ เหมือนบรรดาพวกตัวแสบเนี่ยสรรหาสารพัดวิธีมาจู่โจมแบบไม่ซ้ำกัน ผลก็คือเขาเนี่ยได้โชว์ของแบบเต็มที่ครับหลากหลายดี ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกเลยว่าเออนี่แหละตัวละครนี้มันเก่งจริง ไม่ได้เล่าผ่าน dialogue อย่างเดียวครับ ถ้าจะให้แซวนิดหน่อยก็คือแม่พี่แกเนี่ยซัดคนอื่นไม่เกรงใจเลยนะครับ แต่กับเยเลน่าเนี่ยเบาหวิวเชียว มาพูดถึงซีนในจิตใจครับหลังจากโดนเปลี่ยนเป็นเงาซะหน่อย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดสถานที่นี้เนี่ยจะฉายความทรงจำอันเลวร้ายตราบาป และก็สิ่งที่เจ้าตัวนั้นอยากจะปกปิดเอาไว้มากที่สุด ของเยเลน่าก็เป็นฉากที่ต้องล่อลวงเพื่อนรักมาฆ่าเพื่อผ่านการทดสอบ ของ ยู เอส Agent ก็คือการที่เขาละเลยลูก แล้วก็อารมณ์เสียใส่ภรรยา ดูจะเป็นเหตุการณ์เล็กๆนะครับ แต่จากข้อมูลที่บอกว่าเขาถูกภรรยาทอดทิ้งไป ผมก็เชื่อว่ามาจากเหตุการณ์นี้นี่แหละ และคงจะเป็นการกระทำที่ทำให้จอห์นนั้นเสียใจที่สุดในชีวิต นี่คือตัวอย่างฉากอดีตอันเลวร้ายของตัวละครที่เราได้เห็นใน Thunderbolt แต่ยังไม่หมดนะครับ ผมคิดว่าของบ๊อบนี่แหละน่าสนใจที่สุด เราได้รับรู้ถึงเบื้องหลังสภาวะจิตใจอันแปรปรวน อาการติดยาของบ๊อบ ฉากในวัยเด็กที่แม่โดนพ่อทำร้ายต่อหน้าต่อตา ยังร้ายไม่พอเขาที่ต้องการปกป้องแม่กลับถูกเธอกล่าวว่าไม่ต้องมายุ่ง ถ้าแบบนี้เรื่องมันก็ยิ่งเลวร้ายลง เหมือนเป็นการซ้ำเติมแม่เข้าไปอีก ซีนนี้เนี่ยโคตรจะจุก จุกแบบพูดไม่ออกเลยทีเดียว นอกจากความใจร้ายของซีนนี้แล้ว ผมเนี่ยเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ได้หายากเลยในชีวิตจริง ต่อให้ไม่นับแค่ทำร้ายกันในครอบครัว เอาแบบบ๊อบเป๊ะๆเลยก็มีครับ พวกเราหลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็คงจะมีอารมณ์ร่วมเป็นพิเศษแน่นอน กลับมาที่หนังของเรากันต่อครับ ผมเนี่ยตั้งข้อสังเกตนิดหน่อยในฝันร้ายของบ๊อบ ดูเหมือนว่าเขาจะคุ้นชินแล้วก็สามารถเลือกที่ที่จะอยู่ได้ เราได้เห็นอดีตแย่ๆอีกหลายอัน หนึ่งในนั้นก็คือฉากไก่ติดยาควงป้ายไล่ฟาดแบบ non-stop อันนี้ก็ชวนสงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงกลายเป็นความทรงจำเลวร้ายขนาดนั้นไปได้ แต่ที่ฝังใจที่สุดก็คือฉากในห้องทดลองของออกซ์นี่แหละครับ ที่นี่เนี่ยมีวอยอยู่ด้วย ตรงนี้แหละที่ผมสงสัย นี่คือเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดที่บ๊อบรู้สึก หรือว่าเป็นเพียงเพราะว่านี่คือครั้งแรกที่วอยปรากฏตัวขึ้นกันแน่ครับ สังเกตจากเงาร่างสองข้างซ้ายขวาของกระจกห้องทดลอง เป็นไปได้ไหมครับว่าบ๊อบสะเทือนใจมากๆจากเหตุการณ์นี้ สะเทือนใจซะยิ่งกว่าการเห็นพ่อทำร้ายแม่ และโดนแม่เหยียบย่ำจิตใจ เป็นไปได้แน่นอนครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้ดูดราม่าเท่า แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าบ๊อบนั้นเป็นแค่คนธรรมดา แถมดูจะเป็นคนที่มีจิตใจเปราะบางซะด้วย การพรากชีวิตคนไปต่อหน้าต่อตาอย่างควบคุมไม่ได้ ย่อมก่อให้เกิดความรู้สึกแย่ กลายเป็นความทรงจำที่ไม่อยากจำที่สุดแน่นอนครับ พอมีสองเหตุผลนี้ประกอบกันเราจึงได้เห็นซีนทดลองเป็นฉากไคลแม็กซ์สุดท้าย นี่คือสิ่งที่พวกเราสงสัยเองแล้วก็หาคำตอบได้เองจากในเรื่องครับ แต่ว่าพูดถึงเซนทรีล้วนๆ พวกเราเนี่ยชอบตัวละครนี้มากนะครับ ไม่ใช่แค่พลังสุดโหด แต่เป็นบุคลิกของตัวบ๊อบเองด้วย ในที่สุดเนี่ยเราก็มีคนขี้กลัวที่ขี้กังวลบ้างในจักรวาลนี้สักทีครับ ตอนแรกผมนึกว่าพี่แกจะมาเป็นแนวโฮมแลนเดอร์อะไรแบบนั้น จริงๆสองคนนี้ก็มีความเอาแน่เอานอนไม่ได้คล้ายๆกัน แต่แสดงออกมาต่างกันครับ ถือว่าน่าสนใจ มาต่อกันที่ข้อสงสัยที่ผมมีต่อหลังจากดูจบกันบ้าง Thunderbolt นั้นทิ้งปมเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ และผมคิดว่าการทิ้งปมคราวนี้ของหนัง จะไม่ใช่การทิ้งแล้วปล่อยให้จมหายไป เหมือนกับหนังบางเรื่องครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครจำดาบใน end credit ของ Eternal ได้แล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงไปแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าท้ายเครดิตของ Thunderbolt นั้นจะไม่เป็นแบบนั้นครับ The New Avenger ชื่อโผล่มาครั้งแรกแทบจะอุทานว่ามึงมาจากไหนเนี่ย ถ้าให้ว่ากันตรงๆเรารู้อยู่แล้วครับว่ามันจะเป็นแนวๆนี้แหละ แต่ผิดคาดเลยก็คือใช้ชื่อนี้ไม่ใช่ Dark Avenger แต่เป็น New ครับ และการนำเสนอด้วยวิธีการแจ้งแบบนี้ก็ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นไปอีก ต้องขอบคุณวาเลนติน่าที่ลากแก๊งนี้ออกมาให้กับคนทั้งโลกได้เห็น ผมชอบมากๆนะครับ เป็นซีนที่โคตรแสบ แถมไม่ต้องรอให้เขาแซวหรือตั้งคำถามต่อทีมนี้ พี่แกก็จัดมาเองเสร็จสรรพครับ หนังเนี่ยยังโชว์ถึงปฏิกิริยาต่อคนทั้งโลกที่มีต่อทีมฮีโร่ใหม่นี้ด้วย เหมือนกับพวกเรานั่นแหละ คืองุนงง ไม่เชื่อมือ พร้อมกับตั้งคำถามครับ บรรดาพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ในนิตยสารในโลกมาเวล แต่ละอันเนี่ยก็แสบๆทั้งนั้น ทุกอันจิกกัดแบบมีความหมายหมดครับ แต่มีอันนึงของเยเลนาที่กวนใช้ได้ เป็นรูปของโรซี่เดลิเวเตอร์หรือโปสเตอร์ We Can Do It ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอันโด่งดัง ไหนจะรูปของ Red Guardian ที่ล้อเลียนไปกับหนังคิงคอง ทุกอย่างเนี่ยสื่อถึงความไม่ไว้ใจของโลกที่มีต่อ The New Avenger ครับ มาถึงเครดิตซีนแรกอันนี้ถือเป็นเครดิตเอาฮาครับในที่สุดอเล็กซี่ก็มีรูปอยู่บนกล่องซีเรียลจริงๆสักทีโดนเส้นพอสมควรแต่จะให้สังเกตอะไรนิดหน่อยก็คงเป็นการที่พ่อฮีโร่โซเวียตร่างยักษ์นี้ดูจะกลับไปดูแลตัวเองมากขึ้นดูฟิตขึ้นอีกนิดหน่อยเราอาจจะได้เห็นเขากลับมาบู๊อีกครั้งในเรื่องถัดไปมาถึงเครดิตที่สองครับ ตัวนี้นี่แหละสำคัญ มีหลายประเด็นมากที่ต้องพูดถึงครับอย่างแรกก็คือเราได้รับรู้ถึงการต่อต้าน New Avenger ทีมนี้อย่างเป็นทางการแต่อีกฝ่ายก็คือ Falcon ผู้ถือโล่และเป็นกัปตันอเมริกาคนปัจจุบันด้วยอันนี้เนี่ยสำคัญเลยนะครับเพราะนี่จะเป็นการปูทางไปอย่างความขัดแย้งต่อไปมีการพูดถึงการรวมทีมของอีกฝั่งเช่นเดียวกันคำถามเลยก็คือทีมของกัปตันอเมริกาเนี่ยจะเป็นใครบ้างคำถามนี้ก็นั่งคิดอยู่นานเลยแน่นอนว่าโจควินตอเรสมาแน่นอนครับหรือว่าผู้รับมรดกฟอลคอนนั่นแหละแล้วที่เหลือล่ะมาดู list ของฮีโร่ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้กันบ้างครับแอนท์แมนทอร์หรือว่าด็อกเตอร์สเตรนจ์สหายเก่าพวกนี้เนี่ยเขาจะกลับมาร่วมทีมของแซมหรือเปล่าหรือฮีโร่ที่หายไปเลยอย่างชางชิซูริแบล็กแพนเทอร์คนปัจจุบัน ไอหนูไอรอนฮาร์ทเคทบิชอป list ยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับแต่ไม่ว่าจะคนไหนก็ดูมีภาษีมากกว่าพวก The New Avenger เยอะ นอกจาก Winter Soldier แล้วว่ากันตรงๆนี่คือแก๊งรวมตัวกากฮีโร่ตกกระป๋องแม้แต่เยเลน่าเองเธอก็ไม่ใช่แบล็กวิโดว์ที่เก่งกาจที่สุดวัดกับนาตาชาพี่สาวก็ยังไม่ได้เทียบยากครับ ตัวบ๊อบเองตอนนี้ก็โดน nerf พลังกันอย่างชัดเจนจนหน้าที่ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ล้างจานแล้วสถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่าฝุ่นตลบครับ The New Avenger แม้มันจะเป็นตำแหน่งทางการแต่มันก็ไม่ใช่ Avenger ที่มั่นคงเฉกเช่นเดียวกับทีมก่อนครับเหตุการณ์ไม่รู้ว่าจะบานปลายไปถึงการปะทะกันของทั้งสองทีมเยเลนากับฟอลคอนหรือเปล่าคิดว่าคงไม่หรอกนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้บทสรุปอย่างที่พึงพอใจหรือเปล่าแม้ผมจะเชียร์แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าเชียร์ขึ้นยากหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นดูเหมือนว่ากำลังจะมาถึงด้วยด้วยยานปริศนาที่มาเยือนครับพร้อมกับโลโก้หมายเลขสี่นี่คงจะเป็นการสรุปเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแย่งกันเป็นอเวนเจอร์อย่างแท้จริงถ้าให้ผมเดาครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Fantastic Four First Step คงจะเป็นเหตุการณ์ก่อนหรือควบคู่ไปกับการเกิดเรื่องใน Thunderbolt นี่แหละครับการมาของสี่พลังคนกายสิทธิ์คงจะนำพาการเปลี่ยนแปลงมาสู่จักรวาลนี้ด้วยและตามที่ผมรู้มาลิลลี่ชาร์ดมีความเกี่ยวข้องกับพลังของเซนทรีด้วยมาดูกันว่าในจักรวาลหนังจะเปลี่ยนแปลงส่วนนี้ไปหรือเปล่าหวังอย่างยิ่งจากใจว่าทางมาเวลจะไม่ทำให้ The New Avenger ทีมนี้เป็นแค่ทีมเอาฮาคั่นเวลาชั่วคราวก่อนจะถูกแทนที่ด้วยตัวละครใหม่หวังว่าจะไม่มาเวนี้หวังว่าแล้วกันนะ ดูไม่น่ารอดเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับสถานีต่อไป The Fantastic Four First Step หลังจากดู Thunderbolt แล้วอยากดูสี่พลังคนกายสิทธิ์มากขึ้นเยอะเลยแหละจากที่ตอนแรกเฉยๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย hype เลยแหละครับเอาจริงๆ Fantastic Four ก็คือหนังฮีโร่ที่ชอบแล้วก็ดูบ่อยมากที่สุดจนกระทั่งเวอร์ชันนั้นที่ทำลายภาพจำไปหมดสิ้นเลยผ่านไม่อยากดูไม่อยากหวังอีกต่อไปก็ต้องขอบคุณ Thunderbolt มาได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับอีกไม่นานเกินรอแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ